จะทำอย่างไรเมื่อเราถูกคนนินทาว่าร้าย หรือใส่ร้ายป้ายสีกับเราง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องดูค่ะ <laughs> ยกระดับจิตใจเราให้มีความสุขและไปต่อเสมอนะคะ เราไม่สามารถทำให้คนทุกคนรักในสิ่งที่เราเป็นได้ ขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยนะคะ ยังโดนปักปำนะคะ ความดีจะคุ้มครองเราเอง ฟ้ารับรู้ดินรับทราบ ใครทำอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ผลลัพธ์ใครคนนั้นก็ต้องรับกฎแห่งกรรมสะท้อนกลับอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำผลดีมันก็ปรากฏเอง ใครจะคิดว่าเราเฮ้ย สร้างภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นมันโลกของเขา คนที่คิดมันมาจากความคิดของเขา เขาจึงพูดแบบนั้น ถ้าวันนี้เขารู้จักเราจริงๆ เขาจะเข้าใจเราจริงปะดังนั้นวันนี้เอาเวลาไปแคร์คนที่เขารักเขาชอบเราดีกว่า บนโลกนี้มีคนมากมายที่รักแล้วก็ชอบเราค่ะทำไมเราต้องเอาเวลาไปเสียกับคนที่เขาไม่ได้รู้จริงรู้ลึกเกี่ยวกับชีวิตเราด้วย ปล่อยเขาไปค่ะ อนุโมทนาบุญอโหสิกรรมเนาะ